สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 2 เดือน 10 ปี 64 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟของ Shiba Inu นี่คือเหรียญที่ผม list ออกมานะครับผมว่ามันจะขึ้นนะครับ แล้วก็มันขึ้นตามทิศทางที่ผมคาดนะครับเพราะวันนี้โดส Shiba Inu นะครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดูกราฟกันเลย นะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ของ Binance นะครับตัวนะครับผมใช้อยู่ของ Binance นะครับ ก็มาดูตาม frame ของ week นะครับตาม frame ของ week นะครับ เขาลงมาจากโซนนี้นะครับก่อนหน้านี้ 6-7 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทุกคนทุรนทุรายเพื่อที่จะต้องการเหรียญ Shiba Inu นะครับเข้าตลาดมันดีอย่างโน้นดีอย่างนี้นะครับ ต่างๆ นานาพูดกันนะครับ ผมก็ วันนี้มันลงต่ำสุดตามที่ผมว่านะครับ ดังนั้นผมก็กล้าที่จะเข้าลงทุน 1 เดือนนี้ 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 เดือนนะครับผมที่ผ่านมานะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ 6 นะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่เข้าปลายยอดได้ที่ 0 ตรงนี้นะครับ 0.0.12345 นะครับผมมาคูณกับ 32 บาทไทยก็ประมาณ 0.0016 นะครับ 0.0016 ของไทยเรานะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผมราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 0 นะครับ 0 5 ตัวนะครับผม 771 นะครับ 05 ตัว 771 นะครับผมก็ ราคาได้ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็หวังว่า ถ้าเรา มาดู ตาม frame ต่างๆนะครับ คิดว่ามันจะ rebound ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีปัจจัยข่าวต่างๆนะครับ เป็นการเผาเหรียญหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจนะครับ ต้องคาดการณ์ไว้ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าให้ใครมายืนยันว่าใช่แน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วราคามันเป็นจริงแล้วนะครับ มันไปไกลแล้วเราไม่ทันนะครับ ก็จะดอยอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าคุณรอให้มันมั่นใจก่อนนะครับ นี่คือทั้งที่มีเงินน้อยหรือเงินเยอะ คุณก็รอให้มันมั่นใจก่อน คุณก็ต้องได้กำไรตามน้อยไปนะครับ ผมตามสัดส่วนไปนะครับสำหรับคนไหนที่ซื้อคาดหวังนะครับ ก็รอแค่เวลานะครับ ถ้าเกิดมันมาถูกทางก็จะรวยไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แนวโน้มทิศทางอยู่แบบนี้นะครับ นี่คือกราฟลงมาแบบนี้นะครับกราฟจะมี 3 แบบนะครับ ลงมาแบบตัว V ขึ้นไปนะครับผมกราฟจะมี 3 แบบนะครับผมลงมานะครับ ลงมาแล้วก็ขึ้นไปนี่คือเป็นตัว V นะครับผมขึ้นจะไม่พักฐานนานเป็นตัว V แต่ตอนนี้นะครับถ้าลักษณะเป็นตัว L แบบนี้ L ข้างไม่ขึ้นแล้วอาจจะลงล่างนี่คือ L แต่ลักษณะถ้าเป็นตัว U นะครับเก็บของนานมากแล้วก็จะขึ้นกลับไปเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าลงเราไม่แพ้แน่เพราะว่าเราต้นทุนที่เราทำมากอยู่โซนนี้ต้นทุนเช่าเลยนะครับแต่คนส่วนมากติดดอยจากตรงนี้นะดอยจากที่สูงก็ลงมาต้องขายขาดทุนทนไม่ได้ทุรนทุรายนะครับ แล้วก็จะขายทิ้งนะครับ มันประหาดหัว ยกขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับตัดเส้นสี ตรงนี้ครับเส้นสีส้มตัดสีนี้จะขึ้นเป็นแบบนี้ ตรงนี้แบบนี้ ทีนี้ดังนั้นแล้วนะครับ เส้นนี้จะตัดขึ้นมันก็จะยกตัวสูงขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ Shiba Inu นะครับ ก็เจอกันด่านต่อไปนะครับ ที่ราคาโซนนี้เลยนะครับผม9ราคา0 5ตัวแล้วก็957นะครับ ที่ราคาเท่าไหร่นะครับผมราคาจุด1 2 3 4 5 9 5 7นะครับ มาคูณกับ32ก็ประมาณสัก 0.00300 นะครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 0.03 ตัวแล้วก็2270นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกราฟนะครับ ก็ว่าตามเพียง1วันนะครับ คิดว่าจะแท่งนี้จะขึ้นไปได้นะครับ อยู่โซนนี้นะครับ อยู่โซนนี้ไปได้แน่นอนนะครับสำหรับ Shiba Inu นะครับ ไม่มีอะไรจะเสียนะครับ เพราะว่าผมเองก็ซื้อไปนะครับ ผมประมาณสัก 400,000 บาทเลยครับ ต้นทุนตอนนี้ต้นทุนผมอยู่ล่างๆนะครับ ก็ตอนนี้กำไรแล้วนะครับกำไรหลายหมื่นแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ขายนะครับกำไร 70,000 ลบ 20,000 ลบ 50,000 ถ้าเป็นคนอื่นก็บอกว่าติดดอย แต่สำหรับผมเนี่ย ผมต้องจองความเป็นเจ้าของไว้ก่อนนะครับ กลัวว่าไม่ได้นะครับผมซื้อทุกราคาไม่เคยตั้งซื้อรอราคานะครับ ผมก็ขวา เพราะผมไม่ได้ขายเพียงแค่เดือนเดียวนะครับ ผมถืออนาคตยาวๆไปไกลๆนะครับ ผมตราบใดที่ผมยังมีความฝันและความหวังนะครับ นี่คือ Shiba Inu เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ผมยังไงก็เพื่อนๆลงทุนอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดลงทุนอยู่ตัวนี้ก็สามารถทักทายแจ้งผมด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าท่านติดตามผมอยู่ แล้วก็ติดตามตัวนี้เราจะได้อัปเดตข่าวสารกันอยู่บ่อยๆนะครับ ส่วนในดวงใจก็ dogecoin ที่1เหมือนเดิม แต่จะมีหมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ ผม volume เข้าหนักมากนะครับยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ หวังว่าให้ขึ้นไป test แนวนี้นะครับ1ยอดนะครับผม1ยอด2ยอดนะครับ ตรงนี้นี่คือ Shiba Inu นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้พอร์ตขึ้นหลักร้อยร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน10ล้าน20ล้าน100ล้านพันล้านนะครับ เพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ไปต่อแน่นอนนะครับ เจอกันที่950ตรงนี้นะครับ อยู่โซนนี้นะครับ ก็ขอแค่1สตางค์ก็พอนะครับ ไม่ต้องถึง1บาทนะครับ ถึง1บาทก็ 1,500 ล้าน 1,600 ล้าน shiba ก็คือตัวบาทก็คือ 1,700 บาทล้านบาทไทยนะครับ ประมาณนั้นก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะลงทุนหลักร้อยหลักพันหลักแสนก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็อยู่ที่พละกำลังแล้วก็ต่อให้มีเงินมากคุณไม่กล้าลงทุนก็ไม่กล้าลงแน่นอนเพราะคุณลงทุนกับสินทรัพย์ที่คุณไม่รู้เรื่อง แล้วก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะครับ ผมก็เส้นสีตรงนี้นะครับ ได้ตัดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆแน่นอนฟันตรงนะครับลุยต่อสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆลงทุนอยู่ไหมครับกับ Shiba Inu ก็ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับให้ชื่นใจหน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าคนติดตามผมอยู่ติดตามตัวนี้ด้วยหรือเปล่า ผมจะได้หาข้อมูลข่าวสารมาลงบ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ